สวัสดีครับมื้อนี้พา FC นะครับ ออกมาหลังบ้าน หลังเฮือนนะครับ อยู่หลังบ้านผมนี่แหละนะครับ มาหาหยังพี่น้อง มาหาผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ พี่น้อง โอ้ ครับ มาหามึงอยู่กอไผ่นี่แหละ ครับ มื้อนี้บ่ไปไกลดอกครับ วิถีชีวิตอีสานครับ มื้อนี้บ่ไปไกลครับ มาหาอยู่หลังบ้านอยู่หลังเฮือนนี่แหละนะครับ ผึ้งครับ พยายามส่องหาอยู่กอไผ่นี่แหละ พยายามส่องหา ผมเห็นบินโวโวอยู่หมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ แถวนี้แหละครับผม บินโวโวอยู่ครับ ต้นบักนาวครับ บินโวโวอยู่ครับ อยู่ข้างกำแพงเนี่ย บินแถวนี้ครับเมื่อวาน <coughs> ผมก็เลยว่า เอ๊ะ อยู่ไสบ่ซั่นพี่น้องครับ พยายามเลี้ยวหา พยายามหาอยู่เลยครับ เปิดหาอยู่ในกับต้นหัวฉิงไคนี่แหละครับผม บินโวโวอยู่แถวนี้แม่พี่น้อง บินโวโวอยู่ ครับ หามึงเนาะ บางคนก็สิบ่เชื่อว่า มันสิเป็นบ่ มิมไปเลย มันสิไปอยู่ต่ำปานนั้น ไปอยู่รอเชียงหัวปานนั้นครับผม ว้าย นะครับ มิมก็บ่ได้โง่เด้อครับพี่น้อง ลางเทื่อก็ตบตาคนคือกันเด้นะครับ ตบตาคนคือกัน น่าน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่ครับ นี่ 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 มึงครับ มึง ของแท้แน่นอน 100% ครับ 100% ครับ 100% พี่น้องเอ๋ย นี่ นี่นะครับ ของแท้แน่นอน 100% ครับ พอแล้วครับ พอแล้วนี่ครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตหาเมี่ยมนะครับ หาผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้า อยู่ข้างกำแพงบ้านผมนี่แหละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เตรียมอุปกรณ์กันมาทีนี้ นี่ครับ อุปกรณ์เนาะ นี่แล้ว อุปกรณ์นี่ครับ บ่มีหยังครับ กรรไกร ครับ <coughs> มามึงวิธี ครับ วิธี ความเห็นของผมกับวิถีชีวิตอีสานครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งช่อง TikTok ทั้ง ช่อง YouTube ทางเพจเนาะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับผม นี่นะครับที่มองเห็นนะครับเพราะผมตั้งกล้องไว้นะครับผมอยู่ผู้เดียวมาคนเดียวนะครับข้ามาคนเดียวพะนะ นี่ครับ อยู่ก่อนนี่ครับผม ครับเอาง่ายๆครับ ส่วนมากคนก็สิบอกว่า มันเป็นไปได้เยอะบ่อยู่ต่ำปานนั้นนะครับ มิมหรือว่าผึ้งนี่ ก็คือคนเนี่ยนะครับหาหมองลบมองลีมองลบสายตาคน ผมอยู่กอทิ้งไข่ครับผม นี่คือว่านงวงช้างเนาะนะครับ งวงช้างว่านงวงช้างพี่น้อง นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ ครับดูว่านงวงช้าง เอาง่ายๆครับผม ใหญ่ดีครับ ใหญ่มากเลย ใหญ่มากครับ นี่นะครับ เพราะว่าหนัก ประมาณโลหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับ หนักประมาณโลหนึ่ง หนักประมาณ1 กิโล นะครับ นะครับ ประมาณ1 กิโล นะครับ FC มึง ดูกันจัดๆเลยครับผม เอฟซีมึงกันแล้วครับผม ใหญ่อีหลีเด้อครับ โอ้ย หัวหน้าสวยงามมากครับผม สวยงามมากจริงๆ เลยครับ ผึ้งเดือนห้า 100% นะครับ หัวหน้าเลยครับผม โอ้ย แม่เฒ่า แม่เฒ่า ยายลอย ยายลอย นี่ครับ สวยงามมากครับผม ยายลอย มานี่ มานี่คราวเดียว เอาซ้ำมานำ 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 นี่ครับ แล้วพี่น้องน้ำผึ้งเดือนห้าเนาะ <coughs> อยู่หลังบ้านหลังเฮือนผมนี่แหละครับ บ่ไปหาไกลดอกมื้อนี้ <coughs> ครับ นี่ครับ งามอีหลีครับผม โอ้ย มึงไงล่ะ เอาดูกล้องกัน เอากล้องเห็นบ่ มึงเห็นบ่
บ่ เอาหยับลงอีก
ฮะ
เออ เอาต่ำลงอีก เออ
มองเห็นเหรอ
ลงอีก
เอาทำนี่บ่เห็นแม่นบ่ บ่เห็นเลย
เห็นหางจีดี หน้าเจ้าก็บ่เห็น เห็นแต่เครื่อง
เหรอ
เออ ต่ำลง เออ
อ๋อ นี่ก็เห็น
เห็น
อ่ะ อันนี้เห็นหน้าบ่
บ่เห็นหน้าเจ้า เจ้าย่อลง
อ๋อ ถ่ายไปฟรีแล้วนี่ เอาเงยกล้องกันไหนหน่อยดิ บิดกล้องกันด้วย บิดกล้อง บิดหน้าจอกล้องกันด้วย เออ บ่แม่น บ่แม่น
ก็สิต่ำลง
เออ ต่ำลง
เออ
เห็นบ่
นั่นเห็นชัดเลย
ครับพี่น้อง เอาครับ อยู่ผู้เดียวครับ บังกล้องบ่ได้ครับ บ่หันเนาะ โอ้ย เสียดายครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย หัวน้ำเต็มเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ทั้งช่อง TikTok ทั้งช่อง YouTube ทั้งเพจ เห็นไหม ปิดหน้ากล้อง ปิด กดตัวแดงๆ กด อะไรเห็นบ่
เห็น
โอเคนะครับ